สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาตำส้มตำแต่บ่มีบักฮุ่ง ได้ไอ้บัวหิมะมา ได้มาหลายอยู่จ้ะก็เลยว่าเฮาน่าสิตำได้เนาะบัวหิมะจ้ะ เป็นลูกน้อยๆหัวบ่ใหญ่ อันนี้เฮาก็ปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำเกลือจ้ะจะได้บ่ดำเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาลองตำส้มตำเบิ่งจ้ะว่า มันจะเป็นจั่งใดตำปลาร้าจ้ะเฮาสิมาเบิ่งเนาะ เฮาสิมาตำส้มตำ ใส่พริก3เม็ด4เม็ดก็ได้ ลองตำเบิ่งจ้ะมันได้มาหลายบัดนี้มัน กระเทียมหมดบ่ได้ใส่กระเทียม มาลองตำเบิ่งเนาะว่ามันสิแซ่บบ่ สิเป็นแนวใด เอามาปรุงเลยจ้า ช้อนก่อน ใส่ชูรสจ้า ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศบักนาว ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อน เพื่อความหอมของน้ำปลาเนาะ บ่ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ลองเบิ่งก่อน เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่บัวหิมะเลยจ้า คือว่าบัวหิมะนี่ถ้าเฮาสับเนาะ ก็ย้านว่ามันจะเละ เฮ็ดแบบนี้แล้วกัน <laughs> มีกระเด็นลงกู กระเด็นลงพื้นอีก ถนัดซ้ายเคียงบ่ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเนาะ จะแซ่บบ่ เดี๋ยวตำส่ำนี้ก่อน บอกไว้ตั้งหลาย บ่ตำแฮงเด้อจ้า เดี๋ยวมันจะเละ ค่อยๆ หอม ชิมดู แซ่บแซ่บ จักหน่อย แซ่บอยู่จ้า เข้าท่าอยู่ บัวหิมะมันจะมีรสชาติหวานหน่อยนึงเนาะ เราบ่ต้องใส่น้ำตาล แซ่บเลยล่ะจ้ะ เข้าท่า เข้าท่า แซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่ มาตักใส่จานเลย นี่จ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า เดี๋ยวเราจะไป ชิมเด้อจ้ะ นี่คือการกินตำบัวหิมะครั้งแรกเนาะจ้ะ แซ่บอยู่ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า กินก่อน แซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่